เปิดมาปุ๊บตุมก็จัดซะหน่อยนะ ก่อนอื่นให้ฟังนะไอ้แคะ นะไอ้เตี้ย เอ็งฟังข้านะน้องชาย คือคนของมึงอ่ะแม่งหลอน เข้าใจป่ะ คือมันคิดว่าการกระทำของมันเนี่ยผิดกฎหมาย เข้าใจไหมคนของมึงอ่ะมันหลอน เข้าใจยัง ไม่มีใครเขาไปฟ้องมันหรอกมันรั่วไม่มีใครเขาไปล่อซื้อเหี้ยอะไรมันหรอก มันรั่ว นะครับมันสติดีที่ไหนแล้วนั่นน่ะ นะครับมึงไปดูเดนะเขาประกาศอยู่ทางการเขาประกาศอยู่ นะครับคนของมึงมันรั่วมึงเข้าใจป่ะ นี่ถ้าจะจัดอ่ะเขาไม่ขู่อย่างนี้หรอกนะ ครับกูอายเขาแทนมึงจริงๆเลย นะครับ กูจะบอกให้นะคนของมึงอ่ะมันรั่วมันคิดว่ากูจะไปฟ้องมันเข้าใจป่ะแล้วกูจะไปฟ้องมันทำไมมาลองช่วยกูคิดหน่อยเด้รู้จักก็ไม่รู้จัก นะไอ้เตี้ยมึงฟังกูก่อน เข้าใจป่ะกูเข้าใจนะว่าคนของมึงเนี่ยเขาให้เงินมึงช่วยเหลือครอบครัวมึงกูเข้าใจที่มึงจะออกตัวเนี่ยนี่กูถือว่ากูให้เกียรติเลยนะ มึงจะเตือนอะไรมึงเตือนคนของมึงนู่นมันสติไม่ดี นะครับมึงลองช่วยหาเหตุผลมาหน่อยดิทำไมกูถึงต้องล่อซื้อมัน มันทำอะไรให้กูอ๋อมันด่ากูอะไรอย่างเงี้ยเหรอกูไม่ถือ ชิบหายโลกโซเชียล เข้าใจป่ะ นะครับมันเล่นเองหลอนเองอะไรเองหมดเลยมันบ้าหรือเปล่าลองถามมันดูดิ ไอ้เหี้ยมันเป็นคนรั่วมึงรู้เปล่า นะกูว่ามึงเอาคนของมึงเนี่ยไปเข้าโรงพยาบาลเถอะ นะครับนั่งโพสเองนั่งไลฟ์สดเองนั่งด่าเขาทุกวันเขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือแม่งทะเลาะกับใครก็ให้แม่งทะเลาะเป็นรายคน นะครับมึงช่วยไปถามมันเด้นะใช้สติใช้สมอง นะนี่ ถ้ามึงแน่มาเลยนะครับเขาเตรียมไว้ให้มึงหมดแล้ว นะครับ พื้นที่ของกูพื้นที่ส่วนบุคคล นะ ไม่ต้องเห่า นะไอ้หน้าสัตว์ มันไม่ได้เกี่ยว กูไม่รู้เรื่องคนของมึงอ่ะ <laughs> มันไปโพสต์มันคิดว่าการกระทำของมันเนี่ยผิดพรบเข้าใจป่ะและทีนี้เนี่ย มันก็เลยสู้ไม่ได้มันก็เลยนะครับทวงบุญคุณมึงโดยการนะครับช่วยหน่อยนะช่วยพูดมันคิดว่ากูอ่ะกลัวมึง นะครับเข้าใจป่ะ กูไม่กลัวนะครับยืนหยัดด้วยความจริงนะต่างคนก็ต่างมีดี เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่มึงจะเตือนคนอื่นเนี่ยนะไอ้เตี้ย เอ็งฟังข้านะคนของเอ็งอ่ะมันหลอนเอ็งลองคิดดูนะมันเป็นใครและนี่เป็นใครกูไม่รู้จัก แล้วกูจะไปฟ้องเขาทำไมอ่ะฟ้องเพื่ออะไรอ่ะ นะครับฟ้องเพื่ออะไรเขาไม่ได้มาทะเลาะกับกู ถามมันดิมันทะเลาะกับกูปะล่ะ ถ้ามันทะเลาะกับกูให้มันประกาศไปเลย นะครับ ปู่อะไรก็ได้ นะครับ ให้มันเขียนเลย นะครับว่าทะเลาะกับปู่ นะครับปู่อะไรก็ได้ เข้าใจป่ะ มึงก็รู้อยู่ใช่ไหม โถบางทีบางสิ่งบางอย่างอ่ะแม่ง คือมันเล่นเองมันก็รั่วเองไม่มีใครก็ไปยุ่งกับมันเลยไม่มีใครก็ไปสนใจอะไรมันเลย มันรั่ว นะครับสติมันดีที่ไหนอะนะถ้ามึงจะออกตัวอย่าเห่ามึงเชื่อกู นะครับนี่สู้สอนคนของมึงดีกว่าบอกว่ามันไม่มีหรอกนะหรือบอกมันก็ได้ผมรู้จักคนคนนี้ดี ทำไมไปด่าเขาหรือไม่ไปอะไรเขาเนี่ยเขาไม่มายุ่งหรอกเข้าใจป่ะ นิสัยอ่ะคนเราอ่ะมันมีเวลาวันถูกต้องไหม มันมีวันจะมาบอกว่าคนนู้นคนนี้ด่าก่อนไม่ได้มันมีวันมีเวลาบอกนะตามเอกสารหน้าจอถูกต้องไหม เคยสอนมวยไปทีแล้วนี่นะของเก่าก็ยังไม่จบเลยนะตอกสลักหลังด้วยถูกต้องป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ใครทะเลาะกับใครก็ให้มันเป็นรายคนไม่ใช่ลากกันไปลงเหวหมด แล้วก็หยุดรั่วได้แล้วนะบอกมันด้วยนะคนของมึงไอ้เตี้ย เขาไม่มีใครไปฟ้องมันหรอกมันรั่ว นะครับคนเราทำความดีจะไปกลัวทำไมอ่ะ ใช่ไหม มึงลองคิดดูดีๆเฮียทำผิดอะไรวะ นะครับแล้วมันจะล่อซื้ออะไรกันกูงง นะครับกูไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครแล้วกูก็ไม่ได้ไปทะเลาะอะไรกับมันคนของมึงอ่ะมันรั่ว เข้าใจป่ะ รั่วจนหลอนแล้ว นี่เอาอย่างนี้ดีกว่าเราไม่พูดเยอะ ถ้าสงสัยตรงไหนที่มันเป็นความผิดเนี่ยนะของมหามุนี มาเลยนะครับไม่ต้องพูดเยอะ นะครับ พูดเยอะไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าหมาเห่า เข้าใจป่ะ หาผู้เสียหายมาแล้วเอาผู้เสียหายมาคุยจบเลย ง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากเลย เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่าง คือแม่งมั่วกันไปหมดอ่ะไม่รู้ว่าทะเลาะกับใครอะไรยังไง นะครับแล้วเข้าใจป่ะเขาเห็นว่ามึงอ่ะกับกูอ่ะนะครับนี่ชอบพอกันเข้าใจป่ะ เข้าใจคำนี้ป่ะคือกูไม่ยุ่งไงกูเคยประกาศไปแล้วคนอย่างกูมีสัจจะ เข้าใจไหมจบก็คือจบกันไปแล้วนะเพราะฉะนั้นน่ะอย่าไปเสียเพราะคนอื่น นะพระคุณก็คือพระคุณ นะส่วนความผิดความถูกก็ต้องแยกแยะ นะไม่ใช่แต่กูเข้าใจมึงนะการที่มึงออกมานี่ครั้งที่สองแล้วนะกูเก็บคลิปครั้งแรกมึงไว้ครั้งที่สองนี่เอาอีกแล้วนะ กูไม่จำเป็นต้องด่ามึงนะไม่จำเป็นเพราะกูเล่นกับมึงด้านกฎหมายโดยตรงอยู่แล้วกูไม่จำเป็นต้องด่ามึงกูสอนมึงดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนของมึงเนี่ย มันรั่ว มึงเชื่อกูเหอะมันทำเหี้ยอะไรมันก็คิดว่าตัวมันเนี่ยผิดเข้าใจป่ะเพราะจิตใจแม่งมีแต่อกุศล มึงดูกูเด็นะครับขู่กูมากี่ครั้ง นะครับขู่กูมากี่ครั้งกูยังเฉยเลย บอกไร้สาระมากเลย นะทนายบอกโอ้ เลอะเทอะ เข้าใจป่ะเลอะเทอะ บอกคนของมึงว่านอนบ้างพักผ่อนบ้างอย่ารั่วเชื่อกูเหอะโคตรน่าอับอายขายขี้หน้าเขาเลย นะครับเหมือนเด็กอ่ะมึงคุยปกติเนี่ยนะถ้าสมมติสับข้างนะมึงดูคนของมึงอายุเท่าไหร่ไอ้สัตว์50 60กว่าแล้วไอ้เหี้ยฟ้องเด็ก แล้วมึงคิดดูนะเด็กอย่างมึงเป็นพ่อเป็นแม่มันได้เลยนะ เห็นป่ะเด็กอย่างมึงเป็นพ่อเป็นแม่ปกติเนี่ยเด็กทะเลาะเนี่ยต้องไปหาฟ้องต้องไปบอกผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ช่วยนี่อะไรผู้ใหญ่ไปขอให้เด็กช่วยมึงคิดเอาแล้วกันว่าสติมันดีไหมล่ะ ครับสติมันดีไหม มึงช่วยตอบกูหน่อยดิถูกต้องไหมครับ FC ถูกต้องกดหัวเราะมา เราจะมาด่า นะครับคนอื่นนะครับทำให้ครอบครัวเดือดร้อนเสียเวลาทำมาหากินเหรอเพื่อ กูถามหน่อยดินะครับ บอกมันนอนบ้างพักผ่อนบ้างไม่ใช่นั่งจับแล้วกูบอกให้แล้วกูไม่เคยรู้จักมันเลยไม่รู้มันเป็นใคร นะครับ มันเป็นใครกูยังไม่รู้จักเลย นะครับจะกลัวอะไรอ่ะเราไม่ได้ทำผิดกฎหมาย บอกมันบอกว่านอนบ้างนะมึงบอกเลยบอกพี่ พี่พักผ่อนบ้างเหอะเนี่ยมันใส่ผมมาแล้วเห็นไหมมันไม่ได้กลัวเลย นะมันจะกลัวทำไมไม่ได้ทำผิดอะไร นะพี่นอนพักผ่อนบ้างสติเริ่มไม่ดีแล้วเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองจะแตก เข้าใจยังพี่บอกมันเลยอย่างนี้เลยบอกพี่อยู่กับผมอะนะคนคนนี้เขาไม่ยุ่งกับพี่หรอก นะเพราะผมเนี่ยมีบุญคุณกับเขา เข้าใจป่ะพูดอ้างไปอย่างนี้เลยก็ได้ ถ้ามันเล่นพี่เนี่ยหรือมันฟ้องพี่มาก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเต็มให้เลยเข้าใจไหมให้มันเกิดเรื่องก่อนไอสัตว์ไม่ใช่มโน นะครับคนของมึงแม่งสติไม่ดี นะครับนั่งด่าเขากลัวเขาระแวงเขาหลอนเขา นะครับ ก็จริงไหมล่ะ มึงลองไปนั่งดูคลิปตั้งแต่เริ่มต้นเลยโพสต์มึงจำได้ไหม นะครับ ไปโพสต์ นะครับนะหลักฐานนี่คือชัดเจนแล้วนะจำได้ป่ะ ที่กูโดนมึงอะจำได้ป่ะคือมันไปหยิบแคปชั่นโพสต์มาซึ่งมันมีรูปกูช่องกูอยู่เข้าใจป่ะเนี่ยคือมันพลาดแล้วแต่กูไม่ยุ่ง เข้าใจยังกูไม่ยุ่งทีมงานกูเก็บเอกสารอย่างเดียวเข้าใจป่ะมึงรู้อยู่แล้วนี่มึงเคยโดนกูสอนมวยมาทีนึงแล้วจำได้ป่ะ มันพลาดแต่กูไม่ยุ่งกูบอกแล้วไงเพราะกูมองว่ามึงไงเป็นคนของมึง เข้าใจป่ะมึงต้องหัดดูบ้างนะไอห่าเตือนเนี่ยแม่งมึงจะเสียหายเพราะอีควายตัวเนี้ยมึงรู้เปล่ามันรั่วมันสติไม่ดี คลิปหายนั่งด่าเขาเองแล้วก็โยงเขาไปมั่วกันหมดเลย อะไรอ่ะพอโยงเสร็จปุ๊บตุมพอด่าเสร็จปุ๊บตุมระแวงหลอนไปฟ้องมึงแล้วมึงช่วยเหี้ยอะไรได้อะหลักฐานคาตีนขนาดนั้น เห็นไหมกูจำเป็นต้องด่ามึงนะ กูจำเป็นต้องด่ามึงนะเพราะกูรู้ว่ามึงคือเป็นคนที่กตัญญู เป็นคนที่รู้คุณคนแต่คำว่ารู้คุณคนเนี่ยมึงก็ต้องแยกแยะว่าผิดชอบชั่วดี นะไม่มีใครไปรังแกเอาให้เขาฟ้องมันมาก่อน เนี่ยมันรั่ว เขายังไม่ฟ้องมันเลย เขายังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแต่มันรั่วไปเอง มึงเข้าใจป่ะ <laughs> กูน่ะนั่งขำไอ้เหี้ยนั่งพูดมากี่ครั้งแล้วนะเนี่ยมันจะฟ้องมันจะฟ้องพวกเรามันจะมึงบ้าหรือเปล่ามึงคิดว่าการฟ้องมันง่ายเหรอไม่ง่ายเลย นะเข้าใจไหม ขนาดหลักฐานเต็มตีนขนาดนี้ นะครั้งที่แล้วนะ เพราะไปอะไรนะครับเนี่ยไปเขียนแคปชั่นว่าปู่ถูกต้องไหมทีนี้ยืนยันยังไงก็นี่ไงไอสัตว์ชื่อช่องนี่ไง นะครับเข้าใจยัง นี่สอนมวยเลยแล้วมันก็ทำเหมือนมึงอ่ะ นะครับมันก็ทำเหมือนมึงอ่ะ นะครับเอาแคปชั่นกูขึ้นไปเสร็จปุ๊บตูมแล้วก็ไปนั่งด่ากูทีนี้รู้ยังว่าใครเป็นนะครับว่ามันด่าใครชัดเจนไหม แต่กูไม่ยุ่งเพราะกูรู้ว่ามันเป็นคนของมึง เข้าใจยังนี่ สู้กันไปแล้วมีประโยชน์อะไรเพื่ออะไร นะครั้งที่แล้วนะครับมึงก็เสียมากกว่ากูถูกต้องไหมนี่ไอ้พวกนั้นยังออกมาพูดเลยเอ๊ะทำไมมันแปลกๆนะทำไมไม่ทวงตังค์วะ ไม่ทวงเฮียอะไรมันติดหนี้กูด้วย แต่กูไม่เอาเพราะกูไม่ได้ฟ้องเพื่อจะเอาเงิน ถูกต้องไหมกูฟ้องเพื่อเรียกมาเคลียร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่าง หัดใช้สมอง นะ เข้าใจว่าคนเราอ่ะมันก็ต้องมีกตัญญู ถูกต้องแต่คนของมึงอ่ะมันสติไม่ดี ถ้าเขาฟ้องมันมาก่อนแล้วมันได้รับหมายแล้วมึงเอามาพูดอย่างนี้โอเคถือว่ามันล้ำเส้นแต่นี่ยังไม่ได้ล้ำเส้นเลยคนของมึงอะล้ำเส้น ไอ้ชิบหายพูดเองไลฟ์สดเอง <laughs> รั่วเองนะครับระหวาดระแวงว่าเขาจะมาฟ้องมึงจะกลัวเหี้ยอะไรแล้วคุยว่ารวย จริงไหมทุกคนจริงกดหัวเราะมามันสติดีไหมครับเนี่ยผมถามหน่อยพวกมันสติดีไหม นะครับมันนั่งด่าเขาเองนะเอาแคปชั่นโพสต์เขาขึ้นไปเองแล้วมันก็รั่วหลอนมันไม่รู้นะเนี่ยว่าผมเนี่ยนะเห็นว่ามันเป็นคนของไอ้แคะเข้าใจยัง คนของไอ้เตี้ยมันผมก็เลยบอกว่ามันน่ากตัญญูผมมานั่งเรียบเรียงทนายบอกว่าอ๋อคนเนี้ยเขามีบุญคุณกับไอ้แคะไอ้เตี้ยแล้วก็คือไอ้เตี้ยเนี่ยมันตัดความรำคาญมันก็เลยมาพูดหน่อยนึงอย่าไปถือสาอ่านเกมให้ถูกทนายยังบอกเลยทนายก็ยังอ่านเกมถูกเลย ปะโถมึงบ้าหรือเปล่า เห็นไหมคนเราต้องใช้สมองเข้าใจว่าบุญคุณแต่มึงอาจจะเสียหายเพราะอีเหี้ยเนี่ยมันบ้า นั่งด่าเขาทุกวันนั่งว่าครอบครัวเขาทุกวันถูกต้องไหมอันนี้ไม่เป็นไรเพราะถือว่าเอ้ยแม่งด่ากันไปกันมาเดี๋ยวแม่งเหนื่อยแม่งก็เลิกกันไปเองแหละ นี่ถูกต้องไหม กูต้องมาด่าหยาบคายอีกไหม กูต้องมาด่าพวกมึงหยาบคายไหมฮะไอ้แคะไอ้เตี้ย กูพูดถูกไหมไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวเลย <coughs> กูรู้จักแยกแยะ ยังไงกูตอบนิ่มๆเลยถูกต้องไหมเดี๋ยวมึงก็เสียไปเอง เพราะกูไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลยถ้ามันบอกว่านะครับกูล่อซื้อฟ้องมึงไปดูในสลิปได้มีไหม มึงไปดูในสลิปได้มีชื่อกูไหมโอนเข้าไปอ่ะมีไหมไม่มีเพราะฉะนั้นคนที่จะฟ้องจะต้องเป็นผู้เสียหาย เข้าใจยัง คนอื่นไปฟ้องได้ไหมไม่ได้นะครับจะไปฟ้องยังไงอ่ะ นะครับศาลถามบอกคุณนะครับเป็นอะไรนะครับคุณถึงมาฟ้อง ไม่เป็นไรอ้าวไอ้เหี้ยไม่เป็นไรมึงมาฟ้องทำเชี่ยอะไรมึงไม่ใช่ผู้เสียหายนะครับ ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นคนของมึงมันไม่รู้กฎหมายมันก็เลยรั่วหลอนวิธีการแก้คนพวกนี้ไม่ยากบอกโอ้พี่ให้เขาฟ้องมาก่อนพูดดีๆบอกพี่ให้เขาฟ้องมาก่อนนี่พี่มโนรู้ป่ะทำให้ผมอายด้วย นะครับนี่พี่มโนพี่หวาดระแวงไปเอง นะสอนมันอย่างนี้ นะไม่ใช่ไปตามใจเพราะเพียงแค่มันเคยช่วยเหลือครอบครัวให้เงินให้ทุนไม่ใช่ เข้าใจไหมมันไม่ใช่เรื่องนั้น นี่แหละมึงจะเสียหายก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะคำว่าบุญคุณคำว่าบุญคุณทำให้ชิบหาย คนเราอ่ะบุญคุณก็แยกสิบุญคุณความแค้นมันต้องแยกกันดิ สมมุติขอให้เงินมึงนะ1 ล้านมึงฟังกูนะเสร็จแล้วปุ๊บตูมเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเขาฆ่าพ่อมึงอ่ะไอ้เตี้ย มึงจะอภัยให้เขาไหมอ่ะ มึงลองคิดอย่างนี้เด้ถ้าเป็นบุญคุณน่ะ นะ เขาฆ่าพ่อมึงเขาฆ่าแม่มึงแต่เขาเคยอุดหนุนมึงนะเขาเคยช่วยมึงนะ มึงจะแจ้งความเขามึงจะยิงเขาทิ้งปะล่ะ มึงลองคิดดูบุญคุณความแค้นมันต้องแยกกัน เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มึงออกมาเตือนขั้นที่2เนี่ยขอโทษนะไอสัตว์หมาเห่า นี่ทนายเขารอมึงอยู่นะทีมงานเนี่ยเขารอมึงอยู่ เขาจะรอดูว่ามึงจะมาไม้ไหน เข้าใจไหมมึงจะร้องอะไรมูลนิธิร้องมาเลยมึงจะร้องอะไรสถานปฏิบัติธรรมร้องมาเลยไม่ต้องพูดเยอะ เข้าใจป่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไม่รู้คนเราของทุกอย่างไม่มีของฟรี นี่นะโอเคนะนี่เดี๋ยวกูทำงานก่อน 6:30แล้วเกินมานาทีหนึ่ง ยังไม่ลงฮะยังไม่ลง